โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LeoZ Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปเปิดกล่องบ้านเกรกให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกเช่นเคยนะครับแต่ว่าอันดับแรกเดี๋ยวเรามาเก็บเกี่ยวพืชผลของเรากันก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยวันนี้นะครับผมวันที่ผมอัดคลิปนะฮะก็เป็นอีเวนต์ขุมทรัพย์พืชผลนะฮะก็คือคลิปนี้จะลงวันนี้แหละนะครับผมก็ที่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิป1วันก็ขอพักแล้วกันนะเพราะว่าลงคลิปมาติดกันนะ2วัน3วันเนาะก็พักอยากพักหน่อยนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้ก็กลับมาลงคลิปเหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วก็ มาพร้อมกับอีเวนต์ขุมทรัพย์พืชผลนะก็คือเราจะสามารถเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวโพดเกี่ยว แครอทนะครับ ได้ผลผลิตคูณ3เนาะนะฮะก็ เป็นช่วงเวลาที่ผมจะ ไม่ปลูกข้าวแล้วกันเนาะเพราะว่า ถ้าผมปลูกข้าวไปเนี่ยมันก็จะได้กลับขึ้นมา3นะครับซึ่งมันแบบเยอะเกินไปนะครับผม <laughs> นะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็จะงดการปลูกข้าวไปก่อนนะสัก1วันเนาะนะครับแล้วก็ ไปปลูกพวกไอ้นี่แทนนะฮะอย่างอื่นนะครับผมที่ มันที่ในฟาร์มผมมีน้อยๆนะครับผมอย่างเช่นพวก เนี่ยมะเขือเทศอะไรพวกนี้นะครับผมนะที่ผมมีน้อยๆเนี่ยผมก็จะปลูกนะฮะ เนี่ยผักกาดอย่างนี้นะฮะแล้วก็เป็นพวกข้าวอะไรแบบนี้นะฮะก็ปลูกไปเลยนะครับเราจะได้ผลผลิตขึ้นมาคูณ3นะครับผมเราจะได้มี พืชชนิดนั้นเนี่ยเยอะขึ้นนะฮะในฟาร์มของเราเนาะนะครับ เห็นไหมเราเกี่ยวข้าวขึ้นมานะผมปกติเราได้2แล้วก็แบบโอ้โหแทบแย่อยู่แล้วใช่ไหมเคลียร์คางกันไม่ทันนะฮะแต่ทีนี้แบบพออีเวนต์แบบ ได้คูณ3มาแบบโอ้โห ผมนี่ขอ bye เลยนะครับผมนี่ขอแบบ ขอ I say goodbye นะผมขอลาก่อนเลยนะครับเพราะว่าไม่ไหวจริงๆนะถ้าจะให้ไม่เกี่ยวข้าวแบบนี้นะฮะ นะครับ ก็งดการปลูกข้าวไปก่อนนะครับสักระยะหนึ่งเนาะนะฮะ นะครับให้อีเวนต์มันจบก่อนเนาะเราค่อยกลับมาปลูกข้าวเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะฮะโอเคนะครับตอนนี้เราก็มีแครอทนะเพียงพอที่จะให้ม้าของเราแล้วนะครับ อ่ะ ตื่นไปเลยเจ้าม้าวันนี้แครอทเยอะนะฮะ <laughs> อีเวนต์ปลูกพืชผลมานะครับผม นะฮะกินไป วันนี้มาซื้ออะไรมาซื้อพลั่วอ๋อไม่ให้นะฮะอันนี้มาซื้อข้าวอ๋อเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะฮะกำลังปลูกอยู่นะครับ โอเคเก็บน้ำผึ้งนะฮะเก็บส่วนที่จำเป็นนะครับผม โอเคส่วนที่จำเป็นก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับผมพืชผลแล้วก็แบบ พวกให้อาหารสัตว์ต่างๆนะครับผมเนี่ยถ้าเกิดว่ามีแบบอาหารวัวก็ให้ไปนะฮะ โอเคประมาณนี้เนาะนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บ เจ้าพวกนี้ก่อนนะครับ โอเค เยี่ยมนะครับเดี๋ยวเรามาหมุนวงล้อกันเลยนะครับมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยเราจะได้แจ็คพอตหรือเปล่านะครับหวังว่าสักคลิปหนึ่งเนี่ยมันจะมีแจ็คพอตอุ้ย โอ้โหไม่ได้แจ็คพอตไม่เป็นไรครับผมถ้าได้สิ่งนี้มาผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะฮะก็คือเจ้าบ่อน้ำตัวนี้นะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าบ่อน้ำเนี่ยนะครับผมในร้านค้าเนี่ยมันจะเสียเงินนะคุณผู้ชมมันจะเสียเพชรนะฮะเสียเป็นเพชรเนาะไม่ได้เสียเงินนะฮะมันจะเสียเป็นเพชรไว้คุณผู้ชมถ้าเราจะซื้อบ่อน้ำมานะครับผม1ช่องนะ1อันนะครับผมเราจะเสียประมาณ8เม็ดมั้ง นะฮะเพชร8เม็ดนะครับผมจะได้บ่อน้ำมาแค่อันเดียวนะครับแต่ว่าเรามาหมุนวงล้อได้นะครับผมก็ถือว่าโชคดีนะครับผมนะ <laughs> ก็ถือว่าโชคดีนะครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปบ้านเก๊กกันเลยนะฮะ โอเคนะครับมาบ้านเก๊กกันเลยอันดับแรกเราซื้อของก่อนนะครับ ส่วนอาหารไก่ผมไม่ซื้อแล้วกันเนาะเพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะฮะ <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้เราก็มาเปิดกล่องที่5เนาะนะครับผมเมื่อวานผมไม่ได้เปิดไปเนาะแล้วก็กล่องที่6นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับผมข้างๆกันเลยนะครับ โอเคมาเปิดกล่องที่5กันนะครับผม โอเคนับ1 2 3ป๊าบ โอ้ได้เป็นจิ๊กซอว์นะครับผมจิ๊กซอว์ของสัตว์สงวนเนาะนะครับ ได้มา2ชิ้นนะครับ โอเคแล้วก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนอีกนิดนึงนะครับผมคุณก็จะเห็นกล่องที่6นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับผมมันอาจจะอยู่ในป่านิดนึงนะครับผมนี่สังเกตดีๆนะครับอันนี้ของที่6นะฮะโอเคมา1 2 3โอ้ ได้รถเข็นนี่มานะครับผมเป็นของตกแต่งนะเหมือนเป็นรถม้านะฮะ รถม้าของคนสมัยก่อนนะครับ เยี่ยมสวยสวยสวยถือว่าสวยอ่ะเดี๋ยวลองดูกล่องที่7เราเปิดได้ยัง กล่องที่7ยังเปิดไม่ได้นะเนี่ยผมเปิดให้ดูเลยนะฮะ ก็คือผมอัดคลิปก็คือเมื่อวานไม่ได้อัดคลิปนะก็คือเมื่อวานในกล่องที่5นะฮะวันนี้กล่องที่6นะครับผมกล่องที่7ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้เนาะบ่าย3 โมงถึงจะเปิดได้อีกกล่องหนึ่งนะครับเป็นกล่องที่7เนาะเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปเปิดให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีอยู่8กล่องนะฮะวันจันทร์ก็ ไม่ใช่วันจันทร์สิก็วันจันทร์นั่นแหละนะครับผมวันจันทร์เราน่าจะเปิดกล่องที่8ได้นะครับผมต้องมาดูก่อนว่าผมจะมาอัดคลิปได้ไหมเพราะว่า วันจันทร์เนี่ยผมต้องไปวิไลนะครับผมนะก็เรียนสลับอาทิตย์กับเพื่อนนะอีกห้องนึงเนาะนะครับ โอเคนะครับมีประมาณนี้นะฮะสำหรับของขวัญบ้านเก๊กนะเดี๋ยวเรากลับบ้านไปดูกล่องของขวัญของเรากันดีกว่านะครับไม่ใช่กล่องของขวัญสิของตกแต่งนะครับ นี่ไงนะครับรถเข็นหยกนะฮะนี่ เป็นไงนะฮะสวยป่ะคุณผู้ชม ผมว่าสวยนะอันนี้ของฟาร์มพาร์ทไม่เกี่ยว <laughs> นี่ของตกแต่งนะครับผมสำหรับ กล่องบ้านเก๊กนะครับผมที่เราเปิดมาทั้งหมด6กล่องนะครับก็ได้ของตกแต่งมาประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็ เพิ่งได้มากล่องที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับไปย้อนดูในคลิปเอาเองผมก็จะไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราได้เจ้ารถนี้มานะครับกล่องที่6เนาะนะฮะเป็นของตกแต่ง limited ก็แล้วกันเนาะนะครับบางทีเนี่ยปีหน้าเขาอาจจะเอามาขายเป็นแพ็กเกจก็ได้นะฮะก็คือเฮเดนเนี่ยชอบเอาแบบ ของที่เขาแจกฟรีมานะครับผมมาขายเนาะให้เรานะครับ นั่นแหละเนี่ยก็อย่างเช่นพวกนี้พวกเจ้ามังกรพวกอะไรพวกนี้นะครับอาจจะเคย มีแจกไปแล้วรอบนึงนะครับผมนะอันนี้คือผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยแล้วกันเนาะนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย